สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเราพามาดูแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่แปลงแรกๆของ ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษก็คือ อำเภอขุขันธ์เนี่ยอยู่ใกล้ตัวเมืองไหมฮะ
อยู่ห่างจากตัวเมือง17 กิโลครับ
ครับอันนี้พี่อุดมนะครับเป็นเจ้าของสวนที่นี่นี่เองพี่อุดมปลูกมานานหรือยังครับ
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าประมาณปีครึ่งได้ไหมฮะ
ครับปีครึ่งน่าจะครึ่ง
ประมาณปีครึ่งโอ้โหดูแล้วสวยงามมากนะครับสวนพี่อุดมเนี่ยดูแลดีทุกต้นเลยนะฮะก็ดูครับความสูงอยู่ที่ประมาณสัก4 เมตรกว่านะฮะ4 เมตรกว่าถือว่าสวยงามมากที่จริงถ้าปล่อยนี่สูงกว่านี้อีก
ใช่ปล่อยสูงเลยครับ
ครับพี่อุดมครับรวมแล้วปลูกไปประมาณกี่ต้นแล้วฮะทั้งหมด
รวม3แปลงเกือบ4แปลงในบ้านก็1,000 กว่าต้นครับ
1,000 กว่าต้นเพราะฉะนั้นดูไว้นะครับว่าอันนี้เขตจังหวัดศรีสะเกษนะครับเมื่อวานเราไปที่ สุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีก2 วันเราก็ไปที่นครราชสีมานะครับเราพาไปดูว่าเกษตรกรทุกวันนี้เกษตรกรหัวรุ่นใหม่ที่เขาปลูกนะครับ เขาปลูกไม้ฮวงหัวลี่กันเนี่ยหรือพยุงสายพันธุ์นอกนะครับพยุงถูกกฎหมายไม่ใช่พยุงผิดกฎหมายนะครับไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในตลาดจีนก็คือไม้ฮวงหัวลี่นี่เองนะครับตอนนี้กำลังดังนะครับเป็นกระแสเลยตอนนี้ปลูกกันทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยมีทุกจังหวัดแน่นอน 100% เราก็จะพาท่านไปดูแบบนี้นะครับว่าแต่ละที่เขามีเทคนิควิธีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเทคนิควิธีการยังไงที่ต่างออกไปแล้วเราก็แชร์ประสบการณ์กันนะครับวันนี้ผมจะสัมภาษณ์คุณพี่นะครับว่าที่ปลูกลงไปเนี่ยใช้ปุ๋ยอะไรครับวิธีการ
ปุ๋ยตอนแรกผมก็รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกครับ
รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอก
ครับ
เยอะไหมครับผม
ก็ประมาณ1 โลครับ
ประมาณ1 กิโลกรัม
ครับ
ก็คลุกผสมดินเรียบร้อย
ผสมกับดินเลยครับ
แล้วก็ปลูกเลย
ปลูกครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับหลังจากนั้น
หลังจากนั้นผมก็ตามภาษาผมตอนแรกผมก็ใส่25 10 10ครับ
25 10 10 อ๋อนี่เป็น
ครับ
ตัวไนโตรเจนจะเยอะหน่อย
ใช่เพราะว่าคิดว่าเป็นการเร่งการเจริญเติบโตตอนแรกครับ
ตัวหน้านะฮะ ครับผมครับ แล้ววิธีการดูแลรักษาเนี่ยขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
ผม
ตัวนี้ดูมาจากไหนครับ
ส่วนหนึ่งผมก็ดูจากคลิปคุณโต้งครับที่มี
ครับ
สมาชิกที่ปลูกหลายคน
สมาชิกที่ปลูกไปก่อนหน้านี้ในจังหวัดต่างๆจังหวัดอื่นๆนะฮะก็
ครับผม ครับครับก็เอามาประยุกต์ใช้ครับ
เอามาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่เห็นตรงนี้คือต้นอะไรครับที่เราปลูก
อันนี้ก็สลับกับต้นมะม่วงหิมพานต์ครับ
สลับกับต้นมะม่วงหิมพานต์คืออย่างน้อยๆนะครับมันมีรายได้จากหลายๆทางหลายๆช่องทางนะครับตอนนี้ให้ผลผลิตหรือยังครับ
ให้แล้วครับ
ให้แล้วก็ตัวนี้กี่ปีครับที่ปลูกมา มะม่
พร้อมกันเลยครับ
วงหิมพานต์ก็ปีกว่าเหมือนกันนะฮะแต่ว่าดูก็คือออกดอกแล้วนะครับเริ่มจะให้ผลผลิตแล้วมันก็จะมีรายได้นะครับรายได้เสริมออกมาส่วนไม้ฮวงหัวลี่ใช้เวลา10 ปีนะครับมันยาวหน่อยแต่ว่า เราก็สามารถปลูกพืชชนิดอื่นมาผสมผสานนะครับให้เป็นรายได้เสริมต่อไปตัวนี้ใช้หญ้านี่เราดูแลรักษายังไงครับต้องใช้ยาฆ่าหญ้าหรืออะไรยังไง
ยาฆ่าหญ้าครับเพราะมันรกมากมันสูงมากครับ
มันรกมากนะฮะคือเวลาเราดูแลเวลามันน้อย
ใช่ผม
ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเท่าไหร่
ใช่คนเดียวด้วยแล้วก็ทำหลายที่ด้วย
ครับ
หลายไร่ด้วย
ก็ ไม่ได้ผิดนะครับสูตรของที่นี่ก็คือใช้ยาฆ่าหญ้านะครับคุมไว้ถ้าวัชพืชนี่คือตัวหลักตัวสำคัญมากวัชพืชเนี่ยเป็นตัวที่แย่งปุ๋ยแล้วก็แย่งอาหารนะครับหลายๆที่ที่ผมไปดูมาทำไมต้นไม้ฮวงหัวลี่เราถึงแคระแกรนนะครับและโตช้าก็เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยปลูกแล้วมันหญ้านะครับวัชพืชเต็มเลยนะ
ใช่
ตัวนี้สูงขึ้นมาแล้วมันสูงกว่าวัชพืชก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่มันแย่งปุ๋ยแย่งน้ำแย่งอาหารเนี่ยก็คือวัชพืชนั่นเองสำคัญนะครับแล้ว สังเกตดูเนี่ยของคุณพี่ใช้สาย PE ใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้มินิสปริงเกอร์
ใช่ใช่ PE ใช่
มินิสปริงเกอร์ ดูตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูนิดหนึ่งนี่คือมินิสปริงเกอร์ นี่คือให้น้ำบ่อยไหมครับ
ก็อาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละ1ครั้ง
ครับ
อาทิตย์ละ1ครั้งก็ไม่ได้บ่อยนะครับอาทิตย์ละ1ครั้งก็เรามาสูบน้ำรดก็ ธรรมดานะครับเป็นสวนนี้ ดูแลลักษณะเนี่ยก็คือดูแลมากทำช่วงแรกก็คือเราตัดแต่งกิ่ง
ใช่
ให้สูงสักประมาณกี่เมตรครับ
ตอนแรกผมเป็นการคิดเป็นการเรียนรู้ครับเรียนรู้ที่ผิดพลาดไปนิดหนึ่งในการ ปลูกพะยูงไหหลำครับก็คือผมไว้สูงมากเด็ดกิ่งออกหมดเลยครับไม่มีกิ่งเหลือแม้แต่1 เซนติเมตรผมก็เอาออกหมดเลยครับ
คือให้ชะลูดไปเลยใช่ไหมชะลูดไปเลย
ใช่เน้นความสูงอย่างเดียวผม
เน้นความสูงอย่างเดียว
เน้นความสูงแต่ตอนนี้ผมก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันสูงอย่างเดียวแล้วมันจะมีปัญหาในการค้ำหลายปีครับเพราะมันไม่อวบ
อ๋อแล้วต้นมันจะไม่ใหญ่มันจะผอมใช่ไหมฮะมันผอม
มันจะผอมครับมันจะผอม ใช่จนมีคนแถวนี้เขาก็ถามกันว่ามันเป็นเถาวัลย์หรือว่ามันเป็นต้นผมก็บอกว่าเป็นต้นแล้วเขาก็เหมือนเถาวัลย์ตอนนั้นเพราะว่ามันยาวแล้วก็สูงมาก
ครับช่วงแรกมันจะเล็กๆหน่อยดูลักษณะคล้ายๆเถาวัลย์นะฮะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้ว ตัวนี้สูงขึ้นไปขนาดนี้ปุ๋ยตอนนี้คือเราใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวหรือว่าผสม
ผม ใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ผมก็จะมี ปุ๋ยเคมีแซมไปด้วยครับ
ครับ ปุ๋ยเคมี
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ครับ
ครับส่วนของตัวนี้นะครับ มะม่วงหิมพานต์เนี่ยใช้ปุ๋ยเดียวกันเหมือนกัน
ถ้าใส่ก็ใส่แบบเดียวกันไปเลย
ดูแลเหมือนกันเลยครับระยะที่ปลูกเท่าไหร่ครับที่เราปลูก
ใช่ 4x4 ครับ
4x4 อ๋อ
ครับแต่จะเว้นเรื่องมะม่วงหิมพานต์นะเป็น8x8 ครับ
ครับ8x8แต่ว่าเอามะม่วงหิมพานต์แทรกตรงกลางไว้เพื่อให้เป็นรายได้เสริม
แทรกครับ ครับ
และส่วนโซนด้านหลังนู้นปลูกช้ากว่าใช่ไหมฮะ
อันนั้นปลูกเพิ่งปลูกได้7 เดือนเองครับนั่นนะ
อ๋อเพิ่งปลูกได้7 เดือนตัวนู้นนะครับก็จะมี
ครับ
พี่อุดมปลูกไปกี่สวนแล้วครับ
ปลูกไปถ้ารวมในบ้าน4 สวน
4 สวน
ครับ
คราวนี้ผมอยากจะมาถามเรื่อง แนวความคิดครับตอนแรกที่ทำยังไงถึงกล้าตัดสินใจที่จะปลูกตัวนี้พื้นที่นี้เคยปลูกอะไรมาก่อน
ปลูกพริก
ปลูกพริก
ครับ
แถวนี้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับมีหลายๆเจ้านะครับหลายๆสวนที่เขาปลูกพริกปลูกพริกนี่ก็รายได้ดีนะฮะแต่ว่าต้องดูแลดีหน่อย
เสี่ยงกับการใช้ยาฆ่าแมลงและก็ใช้เวลาดูแลมากครับ
ครับต้องดูแลต้องมาเด็ดต้องมาเก็บอะไรเยอะแยะนะฮะ
ใช่ ทุกอย่างเลย เหนื่อยกับมันมากครับ
เหนื่อยกับมันมากคือพี่อุดมทำมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลยมีคำตอบละมีคำตอบในใจแล้วว่า
ใช่ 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 ทำมาหลายปีรู้หมด
ทำพริกมาหลายปีนะฮะรู้เลย แล้วตัวนี้ที่ปลูกมานี่ง่ายไหมฮะ
ง่ายครับถ้าเรา มีข้อมูลจากสมาชิกด้วยอะไรด้วยเราก็จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันเร็วขึ้นทันการขึ้นโดยไม่ต้องมาลองผิดลองถูกมันจะง่ายครับง่ายครับ
ครับง่ายก็คือว่าหลายๆ
ปลูกแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยปลูกให้โตแล้วก็อย่าทำเหมือนผมอย่าตัดแต่งกิ่งเยอะปล่อยให้มันอวบครับแล้วมันจะการทรงตัวมันจะดีกว่าฐานมันจะใหญ่
ครับ คือไม่จำเป็นต้องสูงขนาดนี้ก็ได้ครับ
ไม่ต้องสูงครับไม่ต้องสูงเสียเวลานะครับ เอาแค่เลยผ่านหัวก็ปล่อยได้เลย
ครับ
ครับ
ที่แนะนำนะครับที่บริษัทหงมู่แนะนำก็คือในประเทศจีนเนี่ยเขาจะปล่อยให้ความสูงนี่อยู่ที่ประมาณสัก3 เมตรนะครับ3 เมตรอันนี้คือ4 เมตรขึ้นไปเนี่ยมันสูงเกินไปนิดนึงก็คือ
ต้นมันจะผอม
ลำต้นนะครับมันจะผอมมันจะลำต้นมันไม่ได้อวบนะฮะเราต้องค้ำเนี่ยใช้เวลาค้ำนานแล้วต้นก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่
โอนเอ็นถ้าปล่อยไม้นี่คือจบเลยนะฮะรับรองล้มแน่ นะครับ ความสูงที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะครับที่ศรีสะเกษเหมือนกันนะฮะที่อำเภอที่ผ่านมาก็ ลำต้นนะครับปีครึ่งเนี่ยลำต้นปีครึ่งนะครับลำต้นประมาณนี้ละ คือเขาโตเร็วมากนะครับแต่ว่าเขาปล่อยไม่สูงมากนะครับปล่อยไม่สูงมากก็จะสักประมาณ2
ครับ
เมตรครึ่งถึง3 เมตรแค่นั้นเองที่เขาปล่อยเรียบร้อยปุ๊บเขาก็ตัดด้านบนให้มันขยายลำต้นออกด้านข้างครับเจริญเติบโตด้านข้างคราวนี้ผมถามนิดนึงอันนี้พี่หนูผันนะครับพี่หนูผันนี่ก็เป็น อีกท่านหนึ่งนะครับที่สนใจที่จะปลูกนะฮะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของคนปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยระดับประเทศเลยนะครับระดับประเทศก็คือมีข้อมูลอะไรมาลงมาแชร์กันอะไรกันบ่อยมากนะฮะเราจะแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะว่าแต่ละที่แต่ละจังหวัดเราจะมีกลุ่มนะครับกลุ่มในไลน์กลุ่มใน Facebook นะครับกลุ่ม คนปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศไทยเนี่ย เข้ามาดูกันได้นะฮะว่าใครปลูกใช้เทคนิคอะไรยังไงให้มันโตเร็วที่สุดเพราะพืชชนิดนี้นะครับมันแพงที่สุดมันใช้เวลาถึง10 ปีแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่ในเมืองไทยเป็นเรื่องใหม่เกษตรกรแถวนี้ยังไม่มีใครปลูกเท่าไหร่นะฮะเราเป็นเจ้าแรกๆในเมืองไทยถือว่าเป็นผู้บุกเบิกเลยก็แล้วกันพี่อุดมครับผมอยากถามนิดนึงว่าแรงบันดาลใจแล้วทำไมถึงกล้าตัดสินใจปลูกตัวนี้ครับ
จริงๆแล้วผมเนี่ยเสาะแสวงหาอาชีพอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ผมคิดตลอดเวลาผมค้นหาตลอดเลยไม่ว่าจะร้านหนังสือไม่ว่าจะที่ไหนผมไปผ่านตรงไหนผมจะดูตลอดว่าเขาทำอะไรเขากำลังมีสิ่งไหนเข้ามาใหม่ๆแปลกๆไหม
ครับ
และสามารถที่จะดำรงตนได้ไหมพอดีมาเจอฮวงหัวลี่นี่แหละครับ
ครับ
ผมศึกษาสักพักหนึ่งผมก็มั่นใจผมมั่นใจจากคุณโต้งครับเพราะว่าบางคนก็บอกมั่นใจได้ยังไงรู้จักจาก YouTube ถูกหลอกหรือเปล่าผมดูหลายเรื่องครับดูทั้งปฏิกิริยาดูทั้งน้ำหนักเสียงดูทั้ง ข้อมูลอื่นๆผสมกันแล้วผมมั่นใจครับมั่นใจผมก็เลยทำเลยครับ ทำแล้วก็ตอนแรกก็บอกแม่บ้านก่อนเขาจะเอาด้วยไหมอะไรอย่างนี้ตอนแรกเขาก็ค้านแต่สักพักหนึ่งเขาศึกษาข้อมูลเหมือนกันเขาก็เห็นด้วยว่าปลูกเลยลูกสาวก็บอกว่าปลูกเลยพ่อเอาอีกเลยเอาอีกเลย
จากคนที่คัดค้านกลายเป็นถ้าไปศึกษาข้อมูลจริงๆแล้วนะฮะผมท้าพิสูจน์นะว่าตัวเนี้ย
ใช่
ถ้าเราศึกษาข้อมูลลึกๆนะครับ search คำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้นะครับหรือพยุงไหหลำก็ได้พยุงเวียดนามก็ได้คุณค้นเข้าไปเจอนะครับข้อมูลไม่ใช่มีแค่ในเมืองไทยแค่นั้นนะฮะคุณ search เข้าไปฮวงหัวลี่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ HAUANG นะครับHUA แล้วก็ LI นะฮะฮวงหัวลี่ฮวงหัวลี่ wood ฮวงหัวลี่ price นะครับก็คือเป็นราคาของไม้ฮวงหัวลี่ระดับโลกนะฮะเป็นชาร์ตตารางราคาที่อยู่ในประเทศจีนเราสามารถดูได้ค้นไม่ต้องฟังไม่ต้องเชื่อจากไทยอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ว่า ฟังคุณโต้งพูดอย่างเดียวแล้วเชื่อเลยไม่มีนะฮะเข้าไปค้นดูใน Google เนี่ยคุณจะเห็นว่าเก้าอี้ตัวหนึ่งโซฟาที่ทำจากไม้ตัวนี้3ล้าน4ล้าน5ล้านบาทนะครับเป็นร้อยล้านบาทก็มีนะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดใหญ่ตัวใหญ่นะฮะเป็นร้อยล้านบาทก็มีเพราะฉะนั้นไม้วัตถุดิบที่เขาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ที่แพงที่สุดในประเทศจีนคือตัวนี้นี่เองนะครับมันแพงเพราะอะไรเพราะมันใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูงนะครับลายไม้มันสวยแล้วก็มันมี story นะฮะคือเขาไปใช้ทำในพระราชสำนักของจีนนะครับพระราชวังต้องห้ามเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ข้างในส่วนใหญ่ ที่มีราคาที่สุดคือทำจากไม้ชนิดนี้ไม้ฮวงหัวลี่นี่เองนะครับ ก็พี่หนูผันครับพี่หนูผันเนี่ยเป็นคนที่ปลูกก่อนพี่
ใช่
อุดมใช่ไหมฮะ
ผมเป็นคนแนะนำ
ค่ะปลูกก่อน 2 เดือน
ปลูกก่อน2 เดือน
ผมทราบข่าวนี้แล้วผมว่ามันใช่แล้วผมก็เลย
ครับ
บอกเขาไปเขาไวกว่าผมเขาได้มาเขาปลูกก่อนผม2 เดือนผมช้ากว่าเขาเพราะว่าผมที่ยังไม่พร้อม
ที่ยังไม่พร้อม
แต่รู้แล้วว่า
แต่เราศึกษามาก่อนแล้ว
ใช่เราเอาแน่แต่ว่าที่ยังไม่พร้อม
ครับ แล้วพี่หนูผันเชื่อพี่อุดมได้ไงครับตอนแรก
ไม่คือคุณโต้งหนูก็เหมือนพี่แหละหาคือเราเป็นผู้หญิงหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำอะไรอ่ะ
ครับ ครับ
คือไปทำอย่างอื่นมันหนักเนาะเราต้องไปฉีดยาโน่นนี่นั่นต้องใช้สาร
คืออันนี้เบาละปลูกไม้ยืนต้นนี่มันถ้าติดแล้วจบ
ค่ะ มันคือ ค่ะ
ใช่
คือหนูว่าหนูเป็นผู้หญิงน่าจะทำได้ไหมแค่ปลูกไม้แล้วก็
ครับ ครับ
ดูแลอะไรไปเล็กๆน้อยๆน่าจะทำได้
แล้วพี่หนูผัน เคยคุยกับพี่อุดมมาก่อนที่จะปลูกละ
ค่ะคุยกันอยู่ค่ะเรามีเป็น
คุยกันครับแต่ไม่ได้คุยกันเรื่องต้นไม้หรอกเพราะตอนนั้นต้นไม้ยังไม่มาครับ
ทางเฟซ
อ๋อครับผม
แต่พอดีผมทราบเขาเลยปุ๊บโอ้มันเป็นตัวเลือกที่เป็นช้อยเลือก
ครับผม
น่าสนใจมากผมตื่นเต้นเลยนะเจอแล้วผมเจออาชีพผมแล้วผมจะไม่ลำบากตลอดชีวิตผมจะไม่
ครับผม ใช่
อยู่อย่างเงี้ยผมจะต้องปลูกผมก็ตื่นเต้นนะผมก็ไประบายกับเขาไงคือบอกให้เขารู้เขาก็รีบสั่งก่อนผมแล้วเขาก็มาก็ปลูกเลยตัดต้นกล้วยต้นอะไรทิ้งไว้หมดเลยเพราะว่าต้นเขาปลูกในป่ากล้วยเขาไง
ครับ ครับผม ครับอ๋อให้รู้กันไปว่าใครจะปลูกก่อนนะฮะ <laughs> สองเจ้านี้นะครับสองท่านนี้แต่ว่าเท่าที่ปลูกมาเนี่ยก็คืออย่างน้อยๆนะครับผมมองว่าทั้งสองท่านมีความสุขในการที่ทำอาชีพตัวนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ผมมีความสุข
เราปลูกเราเห็นมัน
ใช่
อย่างที่เรา
ผมทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้ผมมีความสุขนะผมมาถึงจะแดดจะร้อนอะไรผมก็มีอารมณ์ดีมีความสุขเพราะผมมั่นใจว่าวันข้างหน้าผมคงสบายได้บ้างแล้วลำบากมานานเหลือเกิน
ครับ ครับ เพราะเรารู้ว่ามันแพง
ใช่
มันมีมูลค่าสูง
ใช่ใช่
ของที่มีมูลค่าสูงคล้ายๆกับเราเหมือนกับเรามีทองคำนะฮะมีทองคำเหมือนเราเดินไปเดินมาแล้วเรามีทองคำใส่อะมันความมั่นใจมันมี
ใช่
ว่าอย่างน้อยๆตัวนี้แพงแน่
ผมมั่นใจกับเรื่องผมดูจาก ปฏิกิริยาคุณโต้งดูจากการนำเสนอการอะไรต่างๆผมดูถึงภายในจิตว่าหลอกผมไหมจุดไหนที่มันมี จุดหลบผมไหมผมก็ดูหมดดูจนแน่ใจว่าไม่มีเพราะว่าเขาไม่ได้ปิดสิ่งนั้นและพลังที่ออกมาพลังเกิดจากความรู้สึกจริงๆของคุณโต้งเนี่ยผมเลยมั่นใจผมเลยมีเท่าไหร่ผมจะทำเนี่ยนี่ผมก็จะดันดินอีกนะ
ครับ ครับผม ครับ
ผมจะดันดินทำเป็นคะนาผมจะปลูกอีกเพราะว่าผมจะไม่ให้เนื้อที่มันว่างเปล่าผมจะให้เนื้อที่ทุกตารางนิ้วทุกตารางเมตรของผมเป็นเงินเป็นทองให้ได้เหมือนสมกับเขาบอกว่ามีดินก็เป็นเหมือนมีทองไง
ใช่ครับ
ผมจะทำดินให้มันเป็นทองไป
แต่ถ้าปลูกผิดอย่างผิดชนิดทำการเกษตรผิดอย่างเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าถ้าเราปลูกไอ้พืชตัวไหนที่มันราคาตกต่ำแล้วมันก็ราคาอยู่แค่นั้นอ่ะ
ใช่
มันก็เป็นการเสียโอกาสนะครับเพราะว่าผมอยากจะฝากเกษตรกรทางบ้านนะครับว่าสิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาสนะฮะรู้ไหมทำไมมีคนรวยทำไมมีคนจน
ใช่
คนรวยเขาไม่ใช้โอกาสเปลืองนะฮะสิ่งที่คนจนจะต้องจนอยู่แบบนั้นตลอดไปแล้วจนถึงลูกถึงหลานต่อไปเพราะอะไรเพราะใช้โอกาสเปลือง
นี่แหละคนนี้เขาชอบคำคุณโต้งมากเขาบอกว่า
ครับ ครับ
จะมาให้ผมจนทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขา
ใช่ครับ ทำไมเราเกิดมาจนแล้วทำไมเราต้องจนตลอดไป
ใช่
ทำไมเราจะรวยไม่ได้ทำไมเราจะต้องไปปรึกษารัฐบาลก่อนว่าผมจะปลูกตัวนี้ ผมจะนู่นนี่นั่นคือไม่ต้องครับเพราะว่า
ในเมื่อเรามีโอกาสใช่ไหมแล้วเรามีโอกาส
เรามีโอกาส ผมถึงบอกว่าคำว่าโอกาสแพงที่สุดครับสิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาสอย่าใช้โอกาสเปลืองคุณมีที่ดินนะครับแทนที่คุณจะปลูกของราคาถูกๆเราปลูกมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วถามว่ามันรวยขึ้นไหมในเมื่อมันไม่รวยขึ้น เราปลูกปู่ย่าตายายปลูกมา10 ปี 20 ปีมันยังไม่รวยขึ้นลูกหลานรุ่นต่อไปต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนหรือเกษตรกรเราดูแล้วว่าผมทำไร่ผมไร่มันไร่อ้อยไร่ปลูกยางพาราปลูกปั๊มน้ำมันทำนามาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายจนเดี๋ยวนี้ยังเป็นหนี้ธกสอยู่หนี้ธกสหนี้สหกรณ์การเกษตรนะครับเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านทำไมต้องเป็นหนี้ตลอดเพราะผลิตผลที่คุณผลิตขึ้นมาได้ปุ๊บมันขายได้ราคาต่ำ
ใช่ ใช่
มันไม่พอที่จะไปใช้ ไปไม่พอที่ไปใช้จ่ายไม่พอที่จะไปใช้หนี้แล้วทำไมคุณไม่มองหาพืชที่มันมีมูลค่าสูงล่ะ ใช้พื้นที่เท่ากันเหนื่อยเท่ากันใช้เวลาเท่ากันแต่มันได้ผลตอบแทนเยอะกว่า
ใช่ครับ
เราก็ควรจะทำ จากที่เห็นมาเนี่ย ปีหนึ่งผ่านมานี่เห็นแบบนี้มันน่าชื่นใจนะเพราะว่าโหมันเขียวปื้อเลยนะ
ครับ ถ้าผมไม่มัวทำผิดเรื่องตัดแต่งกิ่งนะใหญ่กว่านี้ครับ
มันโตขนาดนี้นะ ครับ ครับ
ป่านนี้ผมคงจะปล่อยได้แล้วเหมือนคุณนุพันธ์นะเพราะว่าปลูกไล่ๆกันแล้วก็การดูแลผมก็ดูแลดีแต่มันพลาดตรงที่เราปล่อยให้มันเลื้อยสูงเกินไปและมันเสียพลังงานที่เสียไปลองตัดทิ้งฉะนั้นแต่วันนี้ผมรู้แล้วก็ไม่เป็นไรตัวหลังผมดีแน่
ครับ ครับ ยังทันครับยังทัน
ครับตัวหลังผมดี
นะฮะไม่มีอะไรสายนะครับสำหรับคนที่จะ
ครับ
เริ่มใหม่นะครับสำหรับคนที่ ยังตอนนี้นะครับยังติดตามรับชมข้อมูลพวกนี้อยู่เก็บข้อมูลบางคนนะฮะเก็บข้อมูลดูเยอะดูทุกคลิปแต่ยังไม่ปลูกเพราะอะไรยังไม่กล้าที่จะปลูกต้องรอเขาขายไม้ก่อนถ้ารอเขาขายไม้ก่อนเนี่ยคุณต้องรอไปอีก10 ปีคุณเสียโอกาสไหม สิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาส
ไอ เรื่องรอเนี่ยบางทีเราได้เห็นเหตุผลว่ามันได้จริงได้อะไรแต่อายุของคุณมันไม่รอด้วยอะสิใช่
<laughs> มันไม่รอมันแก่ไปเรื่อยๆนะฮะ
วันนั้นคุณจะวิ่งตามเขาพอวิ่งตามเขาก็ไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจหรือ ราคาอะไรก็จะอยู่อย่างนี้อาจจะมีการผันไปแล้ว
ครับ ใช่แพงต้องแพงขึ้นแน่
ฉะนั้น ผมว่าน่าเสียดายนะครับตอนนี้
น่าเสียดาย
คุณไม่ปลูกเยอะคุณก็ปลูกสัก 20-30 ต้นคุณก็อาจจะดำรงตนในยามแก่ได้
ตอนนี้นะครับอย่างน้อยๆพี่อุดมอย่างน้อยๆนะตอนนี้นะพี่อุดมปลูกไปแล้วปีครึ่ง
ครับ
เหลืออีกเวลาอีกแค่8 ปีครึ่งจะขายละ
ครับ
ส่วนคนที่ยังไม่ได้ปลูก เหลือ10 ปีเหมือนเดิม
ครับ
อีก10 ปีเหมือนเดิม
แวบๆปีแวบๆปีนะ
ใช่แต่
เร็วมากเลย
ถ้าคุณยังไม่ปลูกอีกคุณก็ เหลืออีก11 12 ปีข้างหน้าอีกเพราะคุณต้องมารออยู่นะฮะผมถึงฝากไว้ว่าทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ทำไมผมพูดเต็มปากทำไมผมมั่นใจเพราะอะไรครับพี่อุดม เพราะผมไปเดินดูตลาดจริงผมไปอยู่ท่ามกลางตลาดนั้น
ครับ
ผมอยู่เมืองไทยผมมาปลูกตัวนี้คนแรกๆคนไทยบอกผมเป็นบ้า ไอ้นี่มันเป็นคนบ้าไปปลูกอะไรที่คนอื่นเขาไม่ปลูกกันคือคนบ้า
ตอนนี้เขาก็ว่าผมบ้าเหมือนกัน
แล้วผมบอกเลยนะครับว่าผมมั่นใจอย่างนี้เพราะว่าเวลาผมไปยืนอยู่บนตลาดนะครับอยู่กลางตลาดตลาดเมืองไหโคเกาะไหหลำ เขาขายไม้ฮวงหัวลี่เต็มสองข้างทางเยอะแยะมากมาย ผมไปถามเขาว่า เมืองไทยปลูกได้ไหมปลูกได้เขาก็ถามว่าเมืองไทยปลูกได้ไหมปลูกได้แล้วทำไมคุณไม่ปลูก คนที่ไม่ปลูกในนั้นนะครับคือทุกคนเขารู้ว่ามันแพงหมดคนเป็นหมื่นๆคนรู้คนเป็นล้านๆคนในประเทศจีนรู้ว่ามันแพงคนไทยรู้ว่ามันแพงแล้วรู้ว่าปลูกบ้านปลูกได้แต่ไม่ปลูก คนจีนมองผมว่าผมเป็นคนบ้า ทำไมคุณมีโอกาสทำไมคุณไม่ปลูก ทำไมคุณมีโอกาสแล้วไม่ปลูก เพราะฉะนั้นคนจีนก็มองเราเป็นคนบ้าเหมือนกันว่า <laughs> ของแพงๆไม่ปลูกคุณไปปลูกตัวถูกๆราคาถูกๆปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกยางปลูกมันสำปะหลังปลูกอะไรซึ่งราคาตกต่ำทั้งนั้นเลย
ใช่
คนจีนมองว่าคุณบ้าเปล่า คุณมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากนะในเมืองไทยเนี่ย ฝนดีน้ำดีดินดีภูมิอากาศดีทุกอย่างพร้อมที่จะปลูกพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างแต่ทำไมคุณไปปลูกของถูกๆครับ
น้ำ ใช่ น้ำก็มีอากาศก็มีที่ดินก็มีแล้วปล่อยโอกาสให้ว่างเปล่าเสียไปวัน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 แล้วก็บอกว่าเราเคยทำตามพ่อตามแม่มาคือทำนาเราทำไมเราไม่สำรวจว่า
ครับ
30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราควรจะพลิกมือได้แล้วขณะนี้
ถ้ามันดีจริงมันรวยไปแล้ว
ใช่แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณอาจจะเอา1 ไร่มาลองทำดูก็ได้
ใช่ใช่ใช่
นาคุณก็ยังได้ทำอยู่เหมือนเดิม
ใช่คือไม่ต้องลองเยอะนี่พี่อุดมพูดถูกนะ
ใช่ ใช่
ไม่จำเป็นต้องลองเยอะสมมติว่าคุณทำอาชีพการเกษตรทุกอย่างที่ผมเคยพูดมาเนี่ยคุณทำต่อไปแต่ส่วนหนึ่งให้คุณแบ่งใจมาส่วนหนึ่งถ้าคุณปลูกเหมือนพี่อุดมนะไม่ต้องเยอะครับ
ใช่
20-30 ต้นเพราะคุณดูสิครับแบบนี้อย่างน้อยๆมันชื่นใจมันมีพลังใจมีกำลังใจนะว่าเฮ้ยอันนี้ไม้มันแพงมากนะแล้วมันโตเร็วขนาดนี้มันชื่นใจนะฮะ
แล้วผมคิดว่าอีกประมาณ 2-3 ปีต้นมันยืนได้แล้วคราวนี้ผมก็เอาเปลมาผูกทั่วผมก็นอนเล่
ชื่นใจครับของแพงฮะ
นโทรศัพท์อะไรตามภาษาผมอยาก ผมไม่ได้เกิดมีปณิธานว่าจะลำบากตลอดชีวิตนะ
ครับผม
ผมจะเกษียณเหมือนคนราชการเหมือนกันเขาเกษียณได้ผมก็เกษียณได้
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมอยากฝากนะครับแถมมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ผมไปเจอน้องอั๋นที่สุรินทร์น้องอั๋นที่สุรินทร์นะครับอายุ22 ปี เขาปลูกไป500 ต้น500 ต้นรู้ไหมว่า500 ต้นคือเงิน5 ล้านบาทในอีก10 ปีข้างหน้าแต่เขาปลูกมานะครับเขาปลูกมา2 ปี เขาก็เหลืออีก8 ปีสรุปแล้ว น้องอั๋นตอนนี้อายุ22นะครับถ้าอายุ30 ปีเขาจะขายไม้ได้ อายุ30 ปีเขาเกษียณแล้วนะฮะ เกษียณคืออะไรอยู่ๆ เขาทำอาชีพอย่างอื่นทำมาหากินอย่างอื่นไป พอจนถึงอายุ30แค่นั้นเองพอถึงอายุ30ปุ๊บเขาขายไม้ชนิดนี้คือมันครบ10 ปี
ครับ
เขาขายไม้ชนิดนี้เขาได้เงิน5 ล้านมาเนี่ยคือเงินเกษียณก้อนโตปุ๊บมาเลย
10 ปีที่ว่าเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันยาวอะไรเลยนะ
แป๊บเดียวครับ
ปลูกยางก็ต้องรอ10 ปีเหมือนกันกว่าจะได้กรีด
8 ปีก็กว่าจะ
ใช่บางคนก็ไม่ได้ดูแลก็
รอกรีด ใช่
10 12 ปีถึงได้กรีด
ใช่ครับ
ผมก็เคยปลูก
ทำไมคุณรอได้
ก็รอได้เพราะเขาคิดว่ามันยางไงแต่พอมาตัวนี้เขาบอกอุ้ยยาวมากแต่ผมคิดในความรู้สึกผมมันแวบแวบแวบเองครับ
ใช่ครับ มันไม่นานครับมันไม่นานตอนนี้ที่เขาปลูกเจ้าแรกๆนะครับที่เขาปลูกมา2 ปี3 ปีรู้ไหมว่าเขาเหลือ7 ปี คนที่ปลูกมา3 ปีแล้วคือเพิ่งจะหายใจปั๊บเดียวอ้าว3 ปีผ่านไปละ
ใช่
เขาเหลือ7 ปีเขาจะขายแล้วนะ
แวบแวบเองอ่ะไม่ได้นานอะไรเลย
แล้วคุณเริ่มกันหรือยัง เริ่มกันหรือยังคนละ10 20 ต้น30 40 50 ต้นก็ได้ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเชื่อผมหมดนะฮะแบ่งใจนิดนึงมาปลูกเพื่อจะทดสอบนะครับผมอยากให้สุดท้ายนี้อยากให้ฝาก พี่อุดมลองฝากเกษตรกรทั้งประเทศไทยครับที่รับฟังอยู่
ใช่ครับก็เกษตรกรนะครับเราก็ทำอะไรเราก็ทำมาทุกอย่างแล้วยูคาก็เคยปลูก อะไรเราก็ปลูกแต่มันไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นเลยในขณะนี้เราควรจะมองหาสิ่งใหม่ที่มันมาทดแทนได้เราไม่ใช่อยู่ถ้าเราไม่พลิกฝ่ามืออะไรก็อยู่เหมือนเดิมครับชะตาไม่เปลี่ยนเพราะเราไม่ยอมเปลี่ยน
ใช่
วันนี้เนี่ยถ้าเรายอมเปลี่ยนเรามาดูแต่ไม่ได้ชวนบอกว่ามันใช่หรือไม่ใช่ไปศึกษากันแล้วกันว่ามันควรจะยอมรับได้ไหมมันมีเหตุผลไหมมีตลาดจริงไหมไม่ใช่ว่ามาพูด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 ให้เราปลูกแล้วเราก็ปลูกแล้วปลูกแล้วจะขายที่ไหนแต่อันนี้มันมีเหตุผลมีที่มาที่ไปอย่างแน่นอนได้ชัดเจนก็ ไม่รู้จะบอกว่าเขามาหลอกเราตรงไหนนะครับในขณะนี้นะครับแต่วันหน้าเขาหลอกผมไม่รู้แต่วันนี้ผมมั่นใจครับกับคุณโต้งว่าไม่มีการหลอกเพราะว่า ถ้าคนหลอกจริงเขาไม่เอาพ่อเอาแม่มาโชว์หรอกเขาปิดปิดบังบังไว้เพราะอะไรมันอันตรายในวันภาคหน้าแต่อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่เปล่งเสียงออกมามันมีพลังจากภายในกระเพาะมันออกมาจากความรู้สึกฉะนั้นผมมั่นใจในส่วนนี้เพราะผมก็ ผมมั่นใจผมถึงกล้าที่จะถมที่อะครับถมที่หมดเยอะนะไร่หนึ่งเป็นแสนนะผมก็ปลูก เพราะว่าผมไม่มีที่สูงทางโน้นผมก็ปลูกด้วยการถมที่เหมือนกัน
ครับ
ทำไมผมกล้าทำบางคนมีที่อยู่แล้วไม่ต้องถมก็ซื้อมาปลูก โอ้ยเยี่ยมมากง่ายมากแต่ผมยังต้องถมที่เลยผมก็ยังเอาเลย
ครับผม ยังเอาเลยนะฮะ
ครับ เปลี่ยนได้แล้วครับเปลี่ยนไม่เชื่อก็มีที่นา10ไร่20ไร่ก็ลองทำสัก1ไร่ก็ไม่เสียหายครับ
ครับผม
มันไม่ทำให้เราจนลงหรอกครับในเรื่องที่จะทำนา1ไร่ขาดไปนะ
ครับ
ควรจะหันมาดูบ้างครับ
ครับผมให้ความมั่นใจได้นะครับอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ถ้าสิ่งที่ผมพูดนะฮะพูดมาตลอด3ปีที่ผ่านมาเนี่ยโซเชียลรู้นะครับว่าผมพูดอะไรบ้างอันนี้คือเรื่องจริงผมอยู่กับความจริงผมไม่เคยกลัวและผมไม่เคยอายที่จะพูดความจริงนะฮะถ้าอะไรมันจะดีกับเกษตรกรในส่วนรวมผมต้องทำผมต้องพูดถ้าผมไม่พูดก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ใช่
และใครจะพูดผมถามว่าทุกคนกลัวหมดกลัวหมดคุณรู้ความจริงคุณรู้ว่าไม้ชนิดนี้แพง แล้วคุณก็ไม่ต้องบอกใครคุณก็ปลูกเองคนเดียวแล้วประเทศไทยมันจะเจริญได้ยังไง
ใช่
ทุกคนมันต้องไปด้วยกันนะฮะแล้วถ้าผมจะคิดจะขายพันธุ์อย่างเดียวผมไม่ต้องกลับมาหาพี่อุดมหรอกผมไม่ต้องกลับมาหาพี่หนูผันหรอกเพราะผมขายต้นกล้าอย่างเดียวผมไม่ต้องมาดูผมมาดูทำไมครับผมอยากดูว่าพี่อุดมมีปัญหาอะไรไหมเพราะว่า เราจะต้องดูแลนะครับในเมื่อเราส่งเสริมให้เขาปลูกปุ๊บแล้วทิ้งเขาไปเลยมันไม่ได้นะฮะผมต้องมาดูว่าพี่อุดมมันโตขนาดไหนมันอะไรยังไงเราปรึกษากันไปจนถึงขั้นขึ้นทะเบียนแปลงปลูกไม้บัญชี2เพื่อการส่งออก ผมจะดูแลพี่อุดมถึงขนาดนั้นแล้วจนถึงขั้นขายไปยังส่งยังประเทศจีนผมสัญญานะครับผมทำกับให้พี่อุดมพี่หนูผันเนี่ย ไม่เสียใจแน่นอนและคนไทยทั้งประเทศไม่เสียใจแน่นอนไม่เสียใจแน่นอน
ขอบคุณครับที่นำสิ่งดีๆมาให้ครับ
ก็ ผมต้องทำให้พี่ส่งไปขายถึงประเทศจีนให้ได้นะครับนำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้พี่อุดมกลับมาให้พี่หนูผันกลับมาให้เกษตรกรไทยให้ได้เพราะนี่มันคือชีวิตของผมผมไม่เอาชีวิตของผมมาพูดในเรื่องนี้เพื่อจะให้คนทั้งประเทศมาด่าผมสาปแช่งผม
ใช่
จนตายใครกล้าออกหน้าแบบนี้สมมติว่าคุณไปรู้เรื่องอะไรดีๆคุณกล้าเหมือนผมไหมถ้าคุณไม่กล้าไม่ต้องพูดนะไม่ต้องพูดให้คุณศึกษา จะเชื่อไม่เชื่อผมไม่ว่านะฮะแต่ว่าคุณศึกษาดีๆถ้าคุณคิดว่ามันเป็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตน่าลองก็คือเอาเลยลุยเลยนะฮะคุณไม่ต้องรออะไรแล้วนะครับให้พี่หนูผันฝากนิดนึงครับถึงท่านผู้ชมนิดนึงว่า
ใช่
เกี่ยวกับไม้ชนิดนี้ครับ
ค่ะหนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ปลูกไล่เลี่ยกับพี่เขาพี่อุดมค่ะ หนูก็คิดว่านะคะ ตามความคิดของหนูก็คือแบบ คือเราทำอะไรมาก็เยอะแล้ว หนูว่ามาคือเราคือคุณต้องคือทุกคนก็ปลูกค่ะ คือไม่จำเป็นต้องล้มพืชที่เราปลูกนะคะ เราปลูกแซมตรงไหนก็ได้คนละ5 ต้น10 ต้นอย่างที่ คุณโต้งบอก คือมันก็เป็นความหวังอีกอย่างหนึ่งค่ะ ทุกไอ เราก็ทำอย่างอื่นไปก็ทำนะคะ แต่ไม้ตัวนี้หนูอยากให้ปลูกไว้ค่ะ คนละ5 ต้น10 ต้น เพื่อยังไงมันก็เป็นความหวังให้เราตอนที่เราเกษียณนะคะ ค่ะ
ก็สมมติว่ามีท่านใดเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะมาดูงานตรงนี้พี่อุดมโอเคไหมครับ
ได้เลยครับ
ยินดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครต้องการที่จะโทรมาสอบถามเรื่องข้อมูลประสบการณ์พวกนี้พี่อุดมโอเคไหมฮะ
ได้ครับ
ขอเบอร์โทรครับผม
088-352-4968 088-352-4968
โอเคนะครับอันนี้อยู่ที่อำเภอขุขันธ์
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณพี่อุดมมากครับที่กรุณาให้รายการเรามาถ่ายทำแล้วก็ส่งความรู้สึกความคิดประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเกษตรกรทางบ้านนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่อุดมมากครับแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับเกษตรกรทั่วไปที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ